ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ ถือโอกาสเปิดคลิปนะครับผม วันนี้ก็ มาสั่นตอกยิงหนูเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากพี่ๆน้าๆนะครับ สำหรับคนชอบยิงหนูนะครับในการสั่นตอกนะครับ นี่เป็นลงจุดเดียวนะครับผมมีทั้งหนูครัวนะครับหนูพุกใหญ่นะครับ เราจะลองสั่นดูอีกสักทีสองทีนะครับเหมือนจะได้ยินเสียงหนูอยู่ ครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับว่าวันนี้จะมี กี่แต้มได้กี่ตัวนะครับผม ครับสวัสดีครับไป let's go ครับสวัสดีครับ พี่นานานี่ ตั้งสองนะครับ เป็นหนูพุกใหญ่นะครับ ยิงลูกมันก่อนนะครับผม นะครับตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับเดี๋ยวดูภาพสวยๆนะครับ พอดีไม่ตั้งกล้องถ่ายนะครับคิดว่ามันไม่มีหนูนะครับ หนูไปหากินไกลนะครับเป็นป่ามันครับ เป็นป่ามันล้างนะครับกระโดดมาจากนู่นนะครับแม่มันครับ ก็ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับผม ครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ ไปนี้นะครับพี่น้อง ยิงบ่ถืกครับพี่น้อง พี่ดอกยิงบ่ถืกครับ โอ้ ตัวเหี้ยง ครับพี่น้องครับ คือหนูมันอยู่ข้างในนี่ครับ ตัวนี้มันฮกนะครับ เพราะตรงที่ผมยืนอยู่นี่มันแปนเกินนะครับ มันเตียนมันโล่งเกินครับ มันบ่กล้าออกมานะครับ เดี๋ยวเราขยับหาทางใหม่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่นะครับ ตัวนี้ 50 50 อยู่นะครับพี่น้องครับ หนูมันทีแรกใส่บ่ทันครับ หนูมันมาจากนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มานี่มันลงล่างครับ เพราะว่าเรายืนอยู่แปนเกิน เพราะว่ามันฮู้จักอาณาเขตมัน มันลงล่างปุ๊บ ผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เกือบตี 1 แล้วครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนูนะครับ เบิ่งผลงาน เดี๋ยวสิกลับแล้วล่ะครับพี่น้อง รู้สึกว่ามันอยากหายากนะครับ ก็อากาศ มันนี้ลมนะครับ แล้วมันเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหนูครับพี่น้องครับ ครับผม หนูนะครับ หนูแบบบ่ใหญ่ปานใดครับผม มีหนูใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปลดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับว่าสิมีจักโตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดตัวครับพี่น้อง เป็นหนูขั่วนะครับ หนูพุกน้อยครับ มีหนูใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ กะสิกลับแล้วล่ะครับพี่น้องครับ <laughs> มีหนูใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ กับหนูน้อยหนูขั่วนะครับ มันจะเป็นลูกหนูพุกนะครับ คิดว่าจั่งใด เป็นหนูขั่วนะครับ เป็นหนูขั่วตัวใหญ่เนี่ยจักหน่อยนะครับ แล้วก็รุ่นมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ มันเต็มท้องเลยนะครับตัวนี้ พี่น้อง ตามนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ค่อยได้ออกครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ครับผม <coughs> ก็เป็นผลงานการสั่นตอกนะครับ สั่นตอกอย่างเดียวนะครับผม แอ่วบ่เป็นนะครับ ตอกคู่นะครับ ตอกคู่ประจำ ที่บ่ปล่อยให้เพราะว่ามีคู่เดียวนะครับ เหลือคู่เดียวผมสิบ่มีคู่ไว้หาอยู่หากินนะครับ ก็ฤดูกาลหน้านะครับ ค่อยว่ากันใหม่ครับผม มื้อนี้ครับ มื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์ครับ วันหยุด พอมีโอกาสได้ครับ ออกสักเล็กสักน้อยนะครับ มื้อนี้ผมออกมา 3 ทุ่มครับผม รอฟังกันครับว่าสิมีลมบ่นะครับ 3 ทุ่ม ก็ออกมานะครับ ออกมาจากบ้าน ก็ถือว่าหนูนี่ผมได้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งฮอด 4 ทุ่มครึ่งนะครับ หนูนี่ผมจะบอกว่าหมายเดียวเลยนะครับ เป็นป่ามัน เป็นหมายป่ามันนะครับ มีหนูพุกตัวหนึ่งลงมาจากไสบ่ฮู้ ส่วนมากป่ามันแถวนี้สิมีแต่หนูขั่วนะครับ เป็นหนูขั่วนะครับ ครับ ผมก็ลองขยับเบิ่งอีกนะครับ เผื่อมันมีตัวอีกนะครับ ครับ อีก 2 ชั่วโมงหลัง 5-6 ทุ่ม บ่ได้หนูเลย <laughs> บ่ได้หนูเลยครับผม ก็ได้เท่าที่เห็นนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้ส่ำนี้ตั้งแต่นั่นแหละครับ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งก็เบิดหนู เอาแบบลงตั้งแรกได้สองตัวเลยนะครับ ลงตั้งแรกได้สองตัวเลย ตั้งที่สองก็ได้ ผมบ่แน่ใจว่าเป็นลูกหนูพุกบ่นะครับ แต่ไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าหนูขั่วนี่แหละครับ หนูขั่ว ลูกหนูพุกอาจสิแม่นสองตัวน้อย ตัวนี้มาคุ้มๆ คุ้มๆ คุ้มๆ มาเลย ตัวใหญ่นี่แหละมันคักเวลายิงหนู อันนี้ตัวน้อยมันอยากสั่นยากจักหน่อยครับผม ไปพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ